สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับแนะนําตัวเองนิดนึงนะครับคุณครับชื่ออะไรครับผมไพโรธพรมเจรักครับอยู่ที่อยู่ที่บาประมาครับทํานาแปลนี้แหละครับแปลงนี้นะข้างหลังนี้นะผมกี่ไร่กี่ไร่อนาแปลนนี้ยี่สิบห้าไร่ครับยี่สิบห้าไร่ครับแล้วรู้จักโฟทีได้ไง4โฟทีนี่คือหลานครับหลานที่เป็นรถเกี่ยวเนะฮะอ่าเขาบอกว่าเขาเอามาใช้ดีอ่าเอามาลองคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยฮอร์โมนที่เคยใช้ผมไม่ใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว อนนฮอร์โมอนที่เคยใช้เนี่ยใช้กี่อย่างโอ้ฮอร์โมอนผมหลายอย่างถ้าช่วงเข้าเข้าจะออกเนี่ยมีลมเบ่งไงอ๋อพวกฮอร์โมนเกต <ด S 1> พวกอะไรเนี่ยเชาานาเช้านาจะติดพวกไอฮอร์โมนเกตฮอร์โมนนะฮอร์โมนเขาว,ว่าลมเบ่งอะไรนี่นะเร่งรากกระชากลวงลมเบ,บ,บ่งกลัว <ง S 1> ไม่ออกรวงครับนั่นแหละรุ่นที่ผ่านมาใช้ไหมรุ่นนี้ไม่ใช้เลยครับไม่ใช้เลยใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือผมตั้งใจจะลองตัวนี้เต็มที่กาพิสูจน์เลยว่าจริงที่เขาเล่าไหมใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฉีกี่ครั้งนะสี่ครั้งครับสี่ครั้งยี่สิบห้าไร่ก็คนเดียวคนเดียวครับฉีดสี่ครั้งแต่เช้ามืดเลยก็ก็ไม่เช้าหรอกก็ช่วงผมฉีดสองสองระยะช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงประมาณสหน่อยเย็นไปแล้วนะฉีดแดดอ่อนเช้าแค่ไหนเสจแค่ไหนก็แค่นั้นเย็นก็มาต่ออีกรอบหนึ่งครับผมแปลงเนี้ยที่พี่เพิ่งเกี่ยวไปเนี่ยข้าพันอะไรก็ขอซีหนึ่งครับก็ขอสีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมอ่อ เดือนนี้คือเดือนกันยายนครับนะครับเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อต้นเดือนครับพี่หวานข้าวช่วงไหนหวานข้าวช่วงพฤษภาพุทธภาพุทภาไปแล้วสิอ่ามิถุนาช่วงนั้นน้ําไม่มีไม่มีเลยแรงด้วยครับน้ําต้องวิตอันนี้สามทอดนักไวยถึงนาน่ะโอ้โหปุ๋ยอ่ะปุ๋ยโอ้โหปุ๋ยลดเลยอ่ะเพราะว่าฉีดตัวนี้แล้วจะเขียวอ่าคือถ้าเราเขียวเราก็ไม่ใส่แล้วปุ๋ยเดี๋ยวลดไปกี่ลูกประมาณกี่ลูกผมสั่งมาปุ๋ยเนี่ยธรรมดา อ่ะยพาลายนี่ก็ต้องมียี่ยี่ห้าลูกอ่าก็ลดประมาณห้าลูกอ่ะลดปุ๋ยห้าลูกฮอร์โมนไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้นิดหน่อยยาฆ่าเชื้อราเชื้อราไม่ใช้ครับทำไมไม่ใช้อ่ะก็ไม่เป็นก็มันไม่เป็นอ่จะใช้ทําไมการใบจุดใบเขียวไม่ม่ไม่มีไม่มีเน่าคอรวงช่วงเกี่ยวเนี่ยนะมองเนี่ยใบเขียวแต่ร่วงสุกหมดเลยมีเม็ดด่างไหมเม็ดด่างไม่มีนะผมกล้าการันตีเลยว่าของผมที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ย มังั้นผมอยได้เลยยี่สิบลายสามติดสองเกียนอะยี่สิบห้าลายได้เท่าไหร่นะสามติดสองเกียนครับเวียนเท่าไหร่ครับเวียนละแปดพันหกกำไรมาอีกเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้าลายเนี่ยถ้าเป็นชั่วโมงปกติทั่วไปเนี่ยเห็นพี่บอกว่าไม่เกินยี่สิบห้าเกวียนนะครับปีนี้มาลดปุ๋ยด้วยฮอร์โมนก็ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราก็ไม่ใช้ใช่ใช่ล้นมาอีกเจ็ดเกวียนคเจ็ดเกวียนมีเงินเหลือเก็บมากกว่าเก่าประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุยคร่าว ตอนนี้ภรรยาเก็บครับเงินอ่ะผมเนี่ยคนทำครับเมื่อกี้พี่เขาบอกผมรุ่นนี้มีเหลือเก็บอะเกินจากเดิมอะเกือบแสนเกินจากเดือนนะเอาข้าวๆอย่างเดียวก็เจ็ดหมื่นกว่าและไหนจะลดปุ๋ยลดยาลดอะไรลงไปอีกอ่าใช่ใช่มีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านอีนี้นะครับพี่วิโร์คือยังไงไงก็ผมแนะนาให้ใช้น่ะคือผมการันตีเลยผมใช้มาแล้วตัวเนี้แน่นอนครับเยี่ยมแน่นอนครับเยี่ยมครับให้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าร้อยเเต็มเนี่ยผมให้เต็มร้อยเลยให้ร้อยเลยครับวันเกี่ยวนะเกิดได้ผมมาได้ถ่ายตอนที่ข้าวออกอยากไอ้กับพรลูกเกี่ยวอ่ะโอ้โอถหถลายงานทั้งวันละตายเลยรวยตายเลยโอ้โหนี่ไหลมาเต็มท่อเลยโอ้ห<ช>อ,ออกเต็มครับทําเกษตรนะครับสิ่งทีเ่เราจะต้องเข้าใจก็คือถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้ลดการใช้สารเคมีลงได้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นแน่นอนแล้วถ้าผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนี้กําไร2ต่อวันนี้ทีมงาน4ฟอ e. ขออนุญาตจบ ลาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าจะดูว่าเราไปที่ไหนกันต่อนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ